พร้อมครับ
Record ครับ
speed ครับ5ครับ
4 3 2
4
เอาละฮะเราเข้ามาถึงห้องสุดท้ายนะ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ทำไมถึงหันไปทางนี้อ่ะ เพราะทิศตะวันออกอย่างนี้เหรอคะ
หันไปทางไหน
อันนี้คือทิศตะวันออกไง
อ๋อ
ปกติเราน่าจะถ้าปกติแล้วเราน่าจะต้องหันแบบหันหน้าออกไปข้างหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะคุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง
ทำไมหนูกลับไม่เห็นผู้ชายคนนั้นรูปลักษณ์ของผู้ชายคนนั้นอยู่
ที่นี่
ที่นี่ พี่แอนกำลังผิดทางหรือเปล่า
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
หรือว่าสิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่ คนเดียวกันอะไรเงี้ย คนเดียวกันกับที่หนู
คิดอยู่
คิดเห็น ไม่มีจริงๆ ไม่มีเลย
คุณกำลังนึกถึงอะไร
พระศิวะค่ะ
อยู่หน้าห้องค่ะ
แต่ยาพอไม่เห็น
อยู่แปะตรงประตูเลยค่ะ
อ่ะ
ตกใจ
ถอยครับ พี่แอน อุ้ยนี่ใครอ่ะทำไมหน้าเหมือนน้อง
ตกใจเลือดออกวางไว้
เนี่ยตรงประตูเนี่ยค่ะข้างบนทางเข้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ไม่ ทำไมมาติดนี่คะพี่แอน
อืม หนูว่าแล้ว
หนูว่าแล้วคืออะไร
ทำไมแบบมีห้องเดียวที่มีแบบติด องค์พ่อแล้วก็มีองค์พ่ออยู่ รูปเดียว
หนูว่าแล้วคืออะไรลูก
หนูว่าแล้ว ความรู้สึกคือ ใช่พระศิวะแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ หนูคิดว่าใช่
แล้วคุณกำลังจะบอกว่า เสียงดังๆหรือผู้ชายที่ว่านี่คือ ท่านเหรอระวังรูปหล่นนะ
คือความหมายของท่านก็คือ
อืม
น่าจะเป็นการพลาดด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันทำให้ กลไกบางอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม
หนูได้สารมาแค่ประมาณนี้ เหมือนกับเหมือนพี่แอนอะได้พลาดไปอย่างเดียวจริงๆอะแล้วมันทำให้ทุกอย่างแบบกลไกมันพลิกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหนูไม่รู้ว่าอะไร แล้วเหมือนกับเคยขอโทษแล้วขอขมาแล้วก็เหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กอะคือเราก็ยกโทษให้เด็ก
อืม
แต่ว่า ผู้ใหญ่อะก็ยังมีงอน
มี มีไหมพี่แอนสิ่งที่ออฟบอกว่าพลาดไป แล้วสิ่งที่ออฟบอกว่าผู้ชายคนนั้นที่ออฟหมายถึงเนี่ย พี่แอนก็คิดว่าเป็นท่านนี้ไหม
ใช่เนี่ยเขาก็อยู่ในห้องพี่นั่นแหละแต่ออฟมองไม่เห็นเองออฟบอกว่าอยู่ข้างนอกแต่จริงๆแล้วอยู่ข้างออฟ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
คืออะไรขนลุกพี่แอนเห็นเหรอ
ไม่เพราะดูว่ามันจะเป็นความแวบ มันเป็นความปุ๊บแล้วก็อะไรวะหันมาไม่เจออย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอ๋อเป็นแวบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอเสร็จแล้วพอหนูมองรอบๆไปอย่างเงี้ยสิ่งที่หนูคิดไว้อะมันกลับ รูปลักษณ์ท่านไม่มีไง
อืม
หมายถึงว่ารูปลักษณ์เช่นรูปปั้น รูปหล่อรูปภาพอะไรเงี้ยมันไม่มีคือหาไม่เจอเลย
อืม อืม
แล้วก็อยู่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนเข้าไปก็ไม่ได้มองข้างบนตรงนี้ด้วย
ครับพี่โอ
ครับ
พี่โอ คิดว่าเป็นยังไงเรื่องนี้ พี่โอเดินหน้าหน่อย
อืม เรื่องนี้นะ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนแล้วก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลจริงๆในการเรื่องของความสัมผัส
อ่า
ซึ่งยากมากเพราะอย่างพี่แอร์ใช่ไหม
พี่แอน
พี่แอร์สัมผัส เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่มานานแล้วสัมผัสด้วยตัวเองใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ส่วนเยอะที่รับ
อืม
อยู่ในบ้านนี้
อืม
อือฮึ
แล้วคิดว่าเป็นไปได้ไหมการที่มี
คือ
สิ่งที่พี่แอนกำลังนึกอยู่เนี่ย คุณออฟบอกว่าเป็นเทพเลยแหละ
ใช่คือหนูมองว่าจริงๆแล้วว่า ทำไมพี่แอนถึงเขาหลายท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมพี่แอนถึงมีเซนส์
อืม
อืม
ทำไมคิดไปเองหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าแล้วเรามาสนับสนุนเขา
อืม
หนูบอกเลยว่าคนอยู่บ้านคนเดียวอ่ะให้ทำอะไรอ่ะคุณ
อืม
อืม
สวดมนต์คนเดียวมันก็คือสมาธิแล้วอ่ะทำกับข้าวคนเดียวมันก็สมาธิแล้วอ่ะแล้วสมาธิมันเกิดอยู่ทุกขณะ
อืม อืม ก็เลยทำให้เซน
ทำไมมันจะลิงก์กันไม่ได้อ่ะ
ส์ถูกพัฒนา
ใช่
อ่าฮะ
คือมันทำอะไรอยู่กับตัวเองทุกขณะตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็คือสมาธิแล้ว
อืม
แต่ถ้าใช้มองเนี่ย แต่พี่แอนก็ยังบอกเราไม่หมด ยังมีอีก ยังมีอีกฮะ
นี่ลูกขำเลยนะ
จริง
พี่แอน
บอกยังไม่หมดเลย
พี่แอน
ต้องถามพี่แอนว่าอยู่คนเดียวบ้านนี้มากี่ปี
นะ
อืม
พี่อยู่ก็ตั้งแต่ซื้อมาพี่ก็คือจริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยพี่เป็นคนทำทุกอย่างทั้งหมด
อืม
อืม
เอาแบบนี้พี่แอนถามมาตรงๆนะพี่
ค่ะ
ความรู้สึกพี่บอกท่านอยู่ในห้องกับพี่
มาสิมา
แล้วเวลาเราไปดูซิอ่า
อืม
อืม
ไปได้ไหมคะ
แหมหัวเราะยิ้มนะ
อ่า
ไปดู
อ่าทีมงานถอยหน่อย
ขอโทษด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
พี่แอนพาเข้ามานี่นะ
พี่แอนได้เปิด wireless ไหมอะ
โอ้ จริง
พี่แอนได้เปิดไวเลสป่ะคะ
พี่แอนได้เปิดอ๋อยัง พี่แอนโทษนะครับ
เนี่ยค่ะทุกคนก็มองไม่เห็น
ใช่เมื่อกี้หนูก็พยายามมองตรงนั้นอยู่
อันนี้บอกตรงว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลยนะผมมองไม่เห็น แต่พี่แอนก็บอกว่า
เดี๋ยวนะเอาออฟมานี่จริงๆนะเมื่อกี้ออฟมานี่นะ
เอามา
ใช่ก็คือหนูพยายามมองอยู่แต่หนูก็บอกพี่เจว่าเออหรือสงสัยมันจะเป็นข้างนอกว่ะเพราะมันมองกลับไปมันก็ไม่เห็นอะไร
มันคืออะไรพี่แอนคืออะไร
คืออันนี้ค่ะ
อะไรอ่ะเสา
เสา
เสา
เนี่ยค่ะคือเป็นพี่บ้านที่พี่คุยด้วยคือเขาอยู่นี่
ทำไมอ่ะ พี่
เนี่ยค่ะ
รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้
แม่คุยกับเสา
ไม่รู้จริงๆว่าไม่คุยกับเรา จริง
เย็นมากเลยตรงนี้เย็นมาก
เพราะว่าทุกคนไม่เห็น
แต่ออฟมาตรงนี้นะและ
อันนี้
ใช่ใช่
ออฟ ก็เดินออกไปแล้วรู้สึกว่าอยู่ข้างนอก
ใช่แต่จริงแล้ว
แต่ตอน
แต่นี่เลย
เขาอยู่
แต่ตอนนี้ทุกคนเราสงสัยว่าแล้วพระศิวะจะมาอยู่ในเสาทำไมใช่ไหม
อืม
คือมันพระแต่องค์ท่านไม่ได้ไปสถิตอยู่ในเสาค่ะมันแค่เป็นพลังในการ เหมือนจุดชาร์จพลังเหมือนจุดชาร์จรถอีวีอ่ะ
อ่าฮะ
คือแค่แอนมาตรงนี้มันก็เหมือนได้ชาร์จพลังอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วแค่นั้นเอง คือตอนนั้นหนูก็ยืนอยู่สักพักหนึ่งอ่ะแล้วหนูก็แบบ ทำไมวะทำไมแป๊บแป๊บแป๊บ
เพราะพี่แอนใช้คำว่าอยู่ข้างออฟแหละแต่ออฟมองไม่เห็น
เพราะหนูอยู่ตรงนี้
เออ
พี่เขายังมองไม่เห็น
เออ
มันวันนี้จริงๆนะจริงๆผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า
พี่ก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ท่านอยู่
อืม
อย่างเพราะว่าสิ่งที่ พี่แอนเนี่ยอยู่มานานๆจนไม่รู้สึกการสื่อสารการพัฒนา
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องระหว่างพี่กับท่าน
ชาติภพภพภูมิอะไรทั้งหลายแหล่ด้วย
เป็นระหว่างพี่กับท่าน
โอ้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะท่านไม่ได้สถิตอยู่ในเสาเพราะฉะนั้นเราเดินมาเราไม่รู้สึกหรอกค่ะ
อืมอืม
ท่านจะมาก็ต่อเมื่อพี่แอนมีเรื่องอะไรจะมาระบายหรือมาปรึกษาอะไรเงี้ยพลังท่านถึงจะส่งมา
อืม อืมอืม
ใจ ใจพี่นึกถึงท่าน
อืม
อืม
พี่ก็จะรู้สึกว่าท่านอยู่รอบ
อืมเดี๋ยวถ้างั้นผมถามหน่อย พี่แอนน้องแพรว เวลาเพื่อนมานอนหรือใครมานอนที่เขาบอกเจอผีกันนู่นนี่นั่นเขาเจออะไรกัน
อืม
มีใครเล่าให้ฟังแบบเป็นกิจจลักษณะไหม
เด็ก เด็กหนูมั่นใจว่าเจอเด็ก
อ่ะเพื่อนบอกเจออะไร
ก็เด็กค่ะส่วนมาก
เด็ก
ๆใช่
ใช่ ส่วนแม่บ้านก็ผู้หญิง
เจอผู้หญิง
สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอ
นาบิวไงลุงบิว
ลุงวิวเจออะไรครับ
ลุงบิวก็
เจอผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายตัวใหญ่
อ่าฮะ
ตัวใหญ่
ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
อืม
ผมแบบนี้นะพี่เจ เรื่องผีอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่อง
ครับ
สัมผัสเนี่ยระหว่างจะเป็นพ่อพระพิฆเนศก็ดีพระศิวะก็ดี
อืม
เป็นเรื่องของใจพี่เขา
อืม
ที่ต้องการจะสัมผัสว่าอยู่ในรอบ รอบๆต้องการติดต่อต้องการสื่อสาร
ครับ
อ่า
แปลว่าพี่แอนนี่
อย่างที่พี่เจบอก
น้อมไปถึง
อย่างที่พี่เจบอกว่าการไหว้เทพอะถ้าจะไหว้ให้ได้ผลจริงๆอะ
อืม อืม
ใจเราต้องน้อม
อือฮึ
อืมฮึ
พี่แอนเขาก็ทำแบบนั้น
ท่านเลยลงมา
ก็เอ็นดูก็เมตตา
ครับคราวนี้เนี่ย ผมพูดอย่างนี้นะ ผมไม่รู้เพราะว่าสิ่งที่พี่แอนพูดมาว่าเดี๋ยวจะต้องไปต่างประเทศเนี่ย กำลังจะพูดถึง ชาติปางก่อนต่างๆ พี่แอนเป็นใคร
อุ้ย หนูจำได้ว่าหนูบอกกับพี่นุ้ยว่าพี่นุ้ยหนูคุ้นหน้าพี่คนนี้มากเลย
ผมก็คุ้น ผมขออนุญาตนะพี่แอนผมจะเดินไปบอกภรรยาหรือผมจะถามพี่แอนอยู่แล้วว่าพี่แอนเราเคยเจอกันหรือเปล่า
เออหนูบอกว่าหนูคุ้นหน้ามาก เออหนูก็ตอนแรกหนูแบบพี่นุ้ยหนูคุ้นมากคุ้นมากๆแล้วย้ำแบบย้ำกับพี่นุ้ยแบบหลายรอบมากหนูคุ้นมากหนูคุ้นมากจริงๆ
อืม
เออแล้วพอเพ่งไปจริงๆแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่า จริงๆแล้วเขาก็เกิดในยุคนั้นเขาเรียกว่าเกิดในอะไรนะภพภูมินั้นไม่ใช่ยุคดีกว่า
อืม อืมอืม
ในภพภูมินั้นในช่วงที่มัน อะไรต่อมีอะไรมันเรายังไม่ได้รับการพิสูจน์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
สิ่งที่เขาจะต้องกลับไปทำคือตอนนั้นน่ะมัน ตู่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเทือกเขาอะไร แต่เขาดันนึกสนุกอ่ะแค่นึกสนุกอ่ะหนีข้ามเทือกเขานั้นไป
อืม อืมอืม
ก็เลยไปเจอกับ อีกที่หนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้พอจะกลับมันกลับไม่ได้
แล้ว อืม
พอตอนขึ้นมันขึ้น slope ไงแต่ตอนกลับมาจากฝั่งนู้นมันดันเป็นหน้าผา
อืมอืม อืมอืม
มันไม่ได้อ่ะ
อืม
หนูเห็นแค่นั้น
พี่แอนเห็นอะไรแบบนั้นไหม
หืมพี่รู้แค่ว่าถ้าเกิดแบบในสิ่งที่พี่คิดแล้วทำสำเร็จ ก็คือจบ
คือแบบก็ไปขอขมาที่นั่นไปอโหสิกรรมที่นั่นใช่ไหมคะ
ไปโอโหสิกรรมกับคนคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้ ถูกสั่งมาในจิตเราว่าเราต้องไปทำแบบนี้ หรือมีคำพูดบอกมา
ถามว่า สิ่งไหมคือมันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาต้องบังคับให้พี่ไปไม่ใช่
อือฮึ
เราอยากไป
คือ ใช่เพราะว่าคือเรารู้ว่าเขา
แล้วเขาหมายถึงว่าเขาทางโน้นนะคะรู้ไหมคะว่าเรา
พี่รู้ว่าเขาก็ต้องรู้ เพราะว่าคืออย่างเขาเนี่ย ส่วนน้อยเลยที่เขาพูดตุรกีเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษ
อืม
พี่พูดภาษาอังกฤษ เขาก็ไม่รู้แต่ความสื่อสาร
มันทัชกันอย่างนี้
ใช่คือ
เรารู้กันว่าเราจะสื่อสารอะไร
ถูก
อืม เอ้ยเดี๋ยว
คือ
เขา
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยค่ะ แต่ได้คุยกันเปิดกล้องคุยกันแล้วมันเป็นอะไรที่มันเรียกอะไร
อ๋อ
เขาเนี่ย เวลาเขาเหมือนเขาทำตามที่เขา รอพี่มาแล้วเวลาเนี่ยเขาเสมอทุกเวลาไม่เหมือนเด็กนักเรียนเข้าห้องเรียนต้องเข้ากี่โมง
อืม
แล้วเวลาเขาโทรหรือการกระทำเนี่ยเขาจะทำแบบเหมือนว่าเขามาทวงความที่ว่าเขาเนี่ย ทวงที่พี่เนี่ยเป็นคนที่ทำเขา
อืม
อืม
หนูไม่อยากให้พี่แอนไปคนเดียวค่ะเพราะเหตุการณ์ในอดีตมันกำลังจะเกิดขึ้นซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าจะไปที่นั่นหาคนไปด้วยอย่าติดกับเหมือนเดิมเด็ดขาด
อุ้ยคืออะไรอะ
ไม่รู้
เพราะหนูรู้ว่า แม่จะไม่ได้ไปอยู่แล้ว
ทำไมอะทำไมหนูถึงรู้
เหมือน แม่อะเคยพูดกับหนู แต่มันมีเสียงบอกว่า ไม่ได้ไปแน่นอน
ก็
ใช่
เสียงอะไรอธิบายนิดนึง
เสียงพูด
ใช่เป็นเสียงพูด
บอกว่าไม่ได้ไปหรอกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ไปหรอก ยังไงก็ไม่ได้ไป
อืม
ดูแค่ห่วง
อืม
คือวิถีมันแค่มันจะกลับไปเหมือนเดิมตอนนู้นที่บอกไปตอนนั้นค่ะ
คุณเห็นภาพใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีคนมีเสียงส่งมาให้พูด
ว่า
ที่บอกไปเมื่อกี้อะค่ะ ที่บอกว่า
ถ้ากลับไป
ถ้าจะกลับไปนู่นจะกลับไปที่นั่น
อ่า
หาคนไปด้วย
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์เดิม
อย่าไปคนเดียวไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำขึ้นมาอย่าติดกับอย่ากลับไปติดกับแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้น
อ่า
คือเหมือนหนูกับรู้สึกว่า จริงๆนะตอนนี้ด้วยสมาธิที่มี
อืม
จะอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถเข้าปรมาตมันได้แล้วหมายถึงว่า
คือ
เป็นชั้นที่แบบ <laughs> เป็นชั้นที่ บรรดาเทพเขาอยู่
อืมอืม
พี่อาสามารถขึ้นไปรับใช้ได้แล้วถ้าสมมติตอนที่จากไป
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่ ถ้าเราไปตีกลับเดิมอีก
อืม
พี่แอนก็จะหนีออกจากปรมาตมันนั้นออกไปอีกอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็จะกลับไปใช้ชีวิตวนลูปแบบเดิมอีก
อันนี้พี่แอนเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะตอนนี้น้องเป็นไงบ้างน้องตาเหลือก
น้องงงน้องตาลอย คือมันไม่ใช่ภพภูมิของเขาไง
เออผมเอาน้องติดกับเสาเลยนะน้องรู้สึกยังไงบ้าง แบบ ปล่อยกูปล่อยกู
อีลุงอีลุง
<laughs> โอ้ผมสงสารน้องจังเลยเออ
แค่นั้นแค่เป็นห่วงว่า
อ่าฮะ
คิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบก่อน
อืม
การทำอะไรเร็วของเราอ่ะมันอาจจะมีผลดีจริงแต่บางทีมันเร็วจนเกิดผลเสียก็เป็นได้
อืม อืมอืมอืม เราสามารถ เชิญท่านลงไปคุยได้ไหม เราสามารถ
เชิญไม่ได้แต่ว่าถ้าท่านจะตอบท่านก็ตอบได้
ตอบได้ใช่ไหม เราสามารถ คุยกับผู้หญิง
ผู้หญิงคนไหน
คนข้างล่าง
หรือว่าผู้หญิงคนนั้นเขารอแล้ว
โอเค เราสามารถคุยกับผู้ชายข้างบนนี้ได้ ท่านได้
เป็นพลังของท่าน
และเราก็ สามารถที่จะ คุยกับผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ข้างล่างใต้ดินได้ไหม
ใช่ก็เขารอแล้วหรือว่าเขารอแล้ว
ได้นะเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเราไปสรุปและคุยกันข้างล่าง ไปครับ แล้วน้องเป็นไงบ้าง
ตาลอยง่วง
ตาลอยเลยนะโดนกดอยู่กับเสาเมื่อกี้นี้
โดนแบบ จกคออยู่
อืม
ระวังนะพี่แอม
อืม
พี่แอนไหนลอง เดี๋ยวลองเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ข้างล่างก่อน
แหละหนูบอกแล้ว
นี่คุณอ๊อฟพี่แอนขอไว้เลยนะ
คะ
เขาไม่ได้ค่ะใคร
เปิดไฟก่อน น้องเปิดไฟก่อนนะครับเดี๋ยว
นี่หลายๆคนเนี่ยผมบอกคุณออฟมานี่สิคุณออฟมานี่ผมเห็น คอมเมนต์เนี่ย
ว่า
ว่าแบบเนี่ยโอ้ยพี่ออฟคุณเจไม่ดูรายการแล้วเนี่ยมาปล่อยให้คุณออฟนู่นนี่นั่นน่ะ
ค่ะ หนูทิ้งพี่เจก่อนตลอดค่ะ <laughs> พอคัดปุ๊บหนูวิ่งลงตลอด
นี่ ผมบอกนะทีมงานอยู่กันแค่เอื้อมแค่นี้
ใช่
คือผมเข้าใจว่าคุณอินกันนะ
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าบางทีอ่ะมันต้องปล่อยหนูไว้คนเดียวบ้างเพราะว่าสมาธิหนูจะได้
ว่าเวลาอินอะไร เออ
เข้ามาสติ <laughs> เออ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะมันมีหนึ่งทีมงานเนี่ยเขา save กันอยู่แล้ว
ใช่
สองเนี่ยคุณทำหน้าที่อะไร
ถูกต้อง
ถูกไหมเราทำหน้าที่อะไร
อย่าง อย่างเคสล่าสุดที่เป็นเคสคุณบีมใช่ไหมคะที่ออกอากาศไปอย่างเคสนั้นอ่ะทำไมพี่เจต้องปล่อยไว้คนเดียวเพราะว่ามันสื่อสารอะไรไม่ได้เลย
อ่า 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 ถูกคุณเอาพลังงานชีวิตขึ้นไป10 คนน่ะผีมันจะออกมาให้คุณไหม
ใช่ แล้วท่านมาแค่หันหลังชนกับหนูแค่นั้นเองแค่เป็นรูปร่างที่แบบนั่งนิ่งๆอย่างเงี้ย
เออ ใจเย็นๆคือเข้าใจว่าอินว่าแบบรู้สึกว่ามันเลียวแต่การที่คุณจะพิมพ์อะไรเนี่ยมันอาจจะบั่นทอนจิตใจทีมงานบั่นทอนจิตใจผมแล้วคุณลองคิดว่า
อ๋อ ก็
ผมบางทีผมเซ็งนะกับ คำบางคำอ่ะ
พารุสวาท
เออและอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกให้ว่าคุณเป็นตำรวจผมมติว่าผมตีว่าผมเป็นตำรวจ
หนูเป็นตุ๊ด
ผมเป็นตำรวจกันคุณมีหน้าที่ตำรวจ
อ่า ถูกต้องค่ะเราก็สืบสวนสอบสวนไปเรื่อย
คุณต้องจับโจร ในวันนั้นโอ้โหกูกำลังวิ่งไปจับโจรแล้วอยู่ๆโจรวิ่งมาเอ้ยเดี๋ยวเราจะไม่ไปเว้ย
ๆขอวอเรียกกองกำลังเสริมก่อน
ขอวอเรียกกำลังเสริมหน่อย
เออ
หรือว่าอันนั้นแปลว่าเราหลุดหน้าที่ป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะ
แต่เราสังเกตดูดีจริงๆแล้วเคสคุณบีมล่าสุดอะ
เออ
ที่หนูวอเรียกพี่เจอะ
เออ
คือหนูได้คำตอบแล้วนะหนูถึงวอเรียก
เออ
เออเพราะไม่งั้นหนูก็จะไม่วอ
แต่จริงๆในการวอจริงๆวันนั้นวอไม่ติดเอาจริงๆข้างล่างไม่ได้ยิน
ใช่ครั้งแรกเลยไม่ติดจริงๆครั้งแรกไม่ติดจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเวลาคุณดูแล้วเนี่ยคือคุณอย่า
ๆต้องดูละเอียดหน่อยมันมีกิมมิกเยอะ
เอออย่าเพิ่งมาใส่อารมณ์กับผม
เออเดี๋ยวพี่เจน้อยใจนะ
เออ เออผมเซ็งจริงเซ็งจริงผม
ต้องขอบคุณที่เป็นห่วงหนูแต่ว่าก็ต้องแบบ
เออ ทุกคน
save พี่เจด้วยค่ะ
ทุกคนทำงานอ่ะเขารู้ว่าอันไหนได้อันไหน่ไม่ได้อันเนี้ยมันเป็นมา2-3ครั้งแล้ว
ใช
แล้วผมบอกเลยว่าการขึ้นมาทำแบบเนี้ยคือหนึ่งเนี่ยมันมีคนชอบกับคนไม่ชอบ
ถูกต้องมันเป็นดาวเหรียญสองด้านอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น ไอ้คนไม่ชอบเนี่ยก็พิมพ์มา
พร้อมพร้อม
ก็พิมพ์มาไอ้คนชอบเขาก็มีเพราะ
อ่าก็ให้กำลังใจกันไป
ฉะนั้นก็ ปล่อยแบ่งกันไปคนละครึ่งทางผมทำรายการมันก็ต้องมีความน่ากลัว
ต้องค่ะ
ถูกไหม
ก็ตามเจ้าของรายการอ่ะก็ต้องออกมาให้รายการเป็นแบบนี้
เออทำรายการผีกูไม่ได้ทำรายการครอบครัวจะบ้าเหรอ
ถ้าทำรายการธรรมะก็ค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออเอานะเอาจริงๆนะขอนะคือถ้าใครพิมพ์อย่างนี้ ผมขออนุญาตนะ ผมลบหมดนะ
นึกว่าจะตัดดูออกจาก
ไม่ผมรู้สึกแย่แล้วมัน
ท้อใช่ไหมมันบั่นทอน
แล้วมัน toxic กับผมอ่ะมันรู้สึก
ทำมา10 ปีแล้ว
ใช่
มันลบอ่ะ
นี่เราเป็นรายการที่ยาวนานที่สุดแล้วนะคะ
ผมทำมา10 ปีผมรู้อะไรควรอะไรไม่ควรอันไหนได้อันไหนไม่ได้
โอ้ย เราทำกันมาตั้งแต่สมัยบ้านร้างเนาะ
บ้านร้างน่ากลัวกว่าไหม
บ้านร้างน่ากลัวกว่าเยอะ
ถูก
เพราะเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะเจอกับอะไรเราไม่มีตัวสืบสาวเราเรื่องด้วย
พอเห็นออฟกรีดหน่อยโอ้ยพี่เจมึงใจร้าย
แต่มันก็กลัวจริงๆใช่เอาเวลาพิมพ์มาตำหนิติเตียนใครอะค่ะไปพิจารณาตัวเองแล้วก็โดเนทมาให้เราดีกว่า
มึงอะใจร้ายกว่าอีกที่มึงพิมพ์มาด่ากูเนี่ย จะบอกให้ อย่างนั้นดีกว่านะ
<laughs> ไม่ได้หรอ
บางทีแบบปวดจิตนะเอาจริงๆนะ
เออเอามาโดเนทกันดีกว่าค่ะได้บุญด้วย
นี่สมมุติเนี่ยกล้องอยู่นี่ตั้งอยู่ออฟอยู่นี่ประตูปิดเลย
พี่เจก็อยู่หลังประตู
ประตูปิดเลยปึ๊บนี่
อ่า
ผมอยู่นี่ นั่งอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นน่ะมัน safe มากแล้ว เอาจริงๆตาเอ๋เห็นไหม
อุ๊ย ทำไมต้องถือตัวนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> นะโอเคเอาไปต่อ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 
น้องอเงิน หนูต้องกลับสุขาภิบาล5แล้วลูก
ไปกับคุณเหรอ
ไม่รู้ อะไร
ไปกับคุณเหรอ
ขออีกคำหนึ่งที่บอกว่าคนเห็นผีอยู่กับพี่เจไม่ได้ นี่
นี่คนเห็นผีอยู่ผมไม่ได้นี่ก็อยู่มา 10
อยู่ยั้งยืน
ไปเจอ
ปี
จน
คอมเมนต์ว่า
มีของ
แบบ
ถึงว่าทำไมคนเป็นผีอยู่กับพี่เจไม่ได้สักคนหนึ่ง
เพราะพี่เจบังคับ
ไม่จริงหรอกค่ะ
อืม
คือคนเราอ่ะต้องรู้หน้าที่ตัวเองก่อน
ใช
ถ้ารู้หน้าที่ตัวเองแล้วถามว่าตัวเองพร้อมที่จะไปสุดแล้วหรือยัง
่ อืมและคำว่าคนเห็นผีอยู่กับผมไม่ได้เนี่ยคือคุณต้องกลับไปถามคำถามอื่นมาเลยกว่า
อ่า
ว่าทำไมเขาถึงอยู่กับผมไม่ได้
ทำไมก็ถึงหลีกหนีไป
เขาผิดอะไรหรือเปล่าเอาคราวนี้
อ่าอ่า
ผมไม่พูดคือไม่ใช่ว่า
มีเหตุปัจจัยใดๆหรือเปล่า
ผมไม่พูดไม่ใช่ว่าผมผิดแต่ผมไม่อยากให้ความผิดนั้นน่ะ
คือเอาจริง
ไปเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแค่นั้นเอง
ๆอ่า คือเอาจริงๆหนูก็ไม่ใช่คนดี100%ค่ะเราแค่รู้สึกว่า
ครับ
เออสิ่งที่มันแบบพลาด แบบว่าพลาดไม่ได้อะก็ไม่ควรพลาดแค่นั้นเองอืม
อืม อืม เอางี้แล้วกันมันมีเหตุ
และปัจจัยต่าง
และปัจจัยต่างๆวันหนึ่งคุณจะรู้ความจริงแค่นั้นเองจ้ะ
ๆใช่ ความจริงสิ่งไม่ตายค่ะโคนันบอกไว้
ใช่ครับใช่ครับแล้วผมไม่กลัวด้วยนะเอาจริงๆไม่
หนูกลัวหนูกลัวหนู
ผมไม่กลัวด้วยนะ
<laughs> อ๋อ
ถ้าคุณจะไปถามเขาหรือเรียกเขามายืนอยู่ข้างผมแล้วถามว่าทำไมพี่เจไม่เอาเขา
ถามได้เลยค่ะ อ่าถามกันได้เลย
ผมพร้อมตอบเลยเพราะว่า
เราบริสุทธิ์ใจ
ผม บริสุทธิ์ใจ100%ต้องไปถามเขาว่าเขากล้ามายืนข้างผมแล้วพูดหรือเปล่า
อุ้ยขนลุกมาก
แค่นั้นเอง ทุกคนนะอันนี้พูดกับทุกคนนะ
กูเริ่มกลัวพี่เจแล้วล่ะ <laughs>
อ๋อเธออะ ผิดอะไรหรือเปล่า
หนู ไม่ผิดอะไรเลยค่ะมาสายอย่างเดียวค่ะ
ยอมรับด้วย ยอมรับด้วย คนเราไม่มีอะไร perfect
ใช่ เพราะว่า
พี่แอนครับ
คนเห็นผีไม่ใช่ผู้พิเศษค่ะ
ขอบคุณครับพี่แอนดีอีกที
แต่คนจะมักตั้งความหวังว่าคนเห็นผีเป็นผู้พิเศษจะต้องช่วยได้ทุกอย่าง
ใช่ ผู้พิเศษ
เอา
นี่ถามเรื่อง
เอาหายไปหมดแล้ว
แก๊งไปไหน
นี่
นี่จับแก๊งมาอยู่นี่หมดแล้วนะ
พี่โอขโมย
คือผมรู้สึกว่าน้องเขาอะน่ากลัวนะแต่จริงๆน้องเขาดูน่าสงสารที่สุดแหละ
ใช่น้องโดนสะกดเยอะด้วย
Yes, baby.
มีคนบอกว่าพี่เจอุ้ม
โอ้ลูก
อุ้มลูกหมอบีมา ทำไม
Where you go?
ไม่หมอบีเขาเก็บไง
เออหมอบีเขา
เขาเก็บเนี่ย
หมอบี
หมอบีครับไหน
เออให้พี่บี
หมอ บีมารับไปหน่อยนะครับ
Where
เดี๋ยวผมเอาไปส่ง ให้นะครับหมอบี
you go?
เยอะเลย
เขาติดไอ้นั่นไว้
อ่า
แม่เอาไวเลสนะครับแม่มีไวเลสอยู่นะครับพี่แอน
โอเคนะ บอกคุณลุงกันไหม Baby, talk to you later.
เอาดูหน้าหน่อย แอบดูหน้านิดนึง
Yes.
มา
ไม่ได้ใส่แว่น โอเค
โอเคแล้วนะ โอเค
ระวัง นะ
Yeah, talk to you later. Love you. Yeah.
บัพี่โอจะเอาน้องเข้ามาสัก คนไหมครับ
อุ้ยมีมีดหมอด้วยไม่เห็นอ่ะ
ผมเคยเจอพี่แอนที่ไหน
เออพี่เคยอะไรเล่นละครเล่นหนัง
ปิดไฟ
ถึงนี่ไหมต้องมาถึงนี่ไหม
ถึง
โอเค
ปิดหมดเลยใช่ไหม
เธอตั้งแต่พี่น้อยแล้ว
ปิดหมดเลยจ้ะ
พี่น้อยไหนอ่ะ
พี่น้อยพี่แม่ ที่บอกคุณนายพี่น้อยว่าเป็นดาราช่องสามเปล่าวะ
อ๋อ
พี่น้อยบอกไม่ใช่
ไม่
ติด
เธออะ
ลองก็
ทั้งคู่แหละเราก็บอกแล้วว่าคุณพี่น้อย
ติดได้ไหมอะ
เหมือนน่ะก็เหมือนป้าคนนั้นน่ะ
เอาเป็นป้าอีก
แม่มันเอาน้ำเข้ามา
หนูขอโทษ
ฟังอยู่ค่ะพี่เจ
หนูก็ว่าหีแหกขอโทษ เป็นแค่คำอุทานต้องฝึกสติใหม่แล้วเดี๋ยวนี้พูดจาหยาบคายมาก
ติดอะไร
พี่โอง่วงเหรอพี่โอ
นี่ไง
นี่คุณแพรว
โดนดูดพลังชี
คุณแพรวนั่งข้างๆก็ได้
เอาไม่
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งฝั่งโน้นไหม
โดน
ไม่ไป
เด็กเด็ก
พี่ออกมานี่พี่ออกมานี่
เฮ้ยไม่นั่งตรงกลาง
แม่นั่งตรงกลาง เนี่ยเอาไป
ยอมนั่งข้างครับโอเคครับ
เดี๋ยวนะอันนี้
เอางั้นเอามานี่พี่แอน
ติดตรงไหน
พี่แอน
ไม่ปิดเลยนะเพราะว่าจะสรุปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวขอสรุปเรื่องก่อนนะครับบ๊ายบาย
ปิดแล้ว
เดี๋ยวมันยังไม่มาเดี๋ยวยก